เท่าไหร่หมวยบอกพี่เขาดิลูก
784 บาทจ้ะ
กินเนื้อยังไงหนูเลือกเลยจ้า เอาสุกพอดีใช่ไหมคะ
ไม่เละมาก
จ้ะ
เนื้อดีจ้ะ
ซื้อกันได้แล้ว
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะจ๊ะตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดดีๆนะคะอำเภออุทัยนะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะร้านที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะคะช่วงนี้เป็นร้าน ยอดฮิตนะท่านผู้ชมทุเรียนนะก็นะคะตลาดดีๆนะคะก็ไม่พลาดที่จะมาหาร้านเจนกนะคะทุเรียนหมอนทองระยองนะจ๊ะก็ละอยู่ข้างหลังเราแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศเจนกนะคะปอกทุเรียนนะคะปอกไวมากนะท่านผู้ชมสุดยอดค่ะไปจ้ะเดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยจ้า นี่ท่านผู้ชมนี่ร้านเจนกจะอยู่ตรงนี้นะคะนี่ขายดีๆนี่ท่านผู้ชมนี่ร้านนี้นะคะ นี่ค่ะ ร้านเจ๊นกนะคะทุเรียนหมอนทองระยองนะจ๊ะ นี่เราก็จะมีร้านเจ๊นกเนี่ยจะมีบริการส่งนะท่านผู้ชมนะคะนี่ตามเบอร์นี้นะคะ099นะคะ183นะคะ8064นะ แล้วก็ร้านเจ๊นกเนี่ยไม่ใช่มีแค่ทุเรียนนะท่านผู้ชมจะมีเงาะด้วยนะท่านผู้ชมนะคะนี่เดี๋ยวเราพามาชมเงาะก่อนนะคะ นี่ เงาะก็ราคา35บาทนะท่านผู้ชม3โล100บาทนะคะนี่ แล้วก็จะมีแบบแพ็คแบบนี้ท่านผู้ชม100บาทนะคะนี่
470ค่ะ
นี่ค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นราคา200บาทนะจ๊ะ นี่นะคะ เหลืองๆกันเลยท่านผู้ชม
ถามเลยอันนี้ใส่ถุงให้พี่ทีอันนี้2 โล
นี่ท่านผู้ชม
2 โลครึ่งกับ2 โล 4หมวยคิดตังค์ให้พี่ที4 โล 9
นี่นะท่านผู้ชม ก็ตอนนี้เจ๊จะขายอยู่ที่โลละ160นะท่านผู้ชมนี่นะคะ
แล้วดีค่ะหนูเลือกเลยจ้ะหนูชอบกินเนื้อไหนเลือกเลยนะ
784 บาท 784 บาท
นี่ท่านผู้ชม
นะ
แล้วหยิบพวกนี้หน่อย
เจนกนะคะนี่ตัวเป็นๆนะท่านผู้ชม
ค่ะอร่อยลูกจ้ะนี่หมอนแถบนี้นะ
บอกไวมากท่านผู้ชมเจนะคะ
ไข่ลูกแถบนี้จะมีไข่
ดูเนื้อก่อนค่ะพี่
เนื้อเหลืองเลยท่านผู้ชม ว้าว
3 โล 4ขีดไปหรือว่า แกะไปคะ
ประมาณกิโลคะเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่หมวยบอกพี่เขาดิลูก
784 บาทจ้ะ
กินเนื้อยังไงหนูเลือกเลยจ้า กินเนื้อแบบไหนเลือกได้นะจ๊ะ
ได้นั่นของเขาด้วยแต่นั้นเขาจ่ายตังค์แล้วลูก
3 โล 2 โล 4 โลอะไรมีหมด
ปอกไวมากท่านผู้ชม
เอาสุกพอดีใช่ไหมคะ
โอ้เหลืองๆเลย
ไม่เละมากแล้วก็ไม่แข็งมาก
จ้าได้เดี๋ยวดูเนื้อ
เดี๋ยวดูเนื้อได้ใช่ไหมคะ
อันนั้นแกะแล้วจ้ะนี่สุก
อันนั้นสุกไป
จ้ะ
แล้วดีจ้ะ
อันนี้ได้ทำผ่านอร่อย
เนื้อดีนะคะ เจ้นกสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
อันนี้3 โล 7ได้ไหมลูก3 โล 7
ค่ะ
592 บาทจ้ะ
เนี่ย
ท่านผู้ชม เจ๊จะให้ดูเนื้อแบบนี้เลยนะคะ
แกะไหมลูก3 โล 7นะหนูคิดตังค์
ขีดอย่างเดียวได้ไหม
ได้ลูกได้
เจ๊เริ่มขายกี่โมงอะคะ
เลิกขาย3 ทุ่มค่ะ
เริ่มขาย3 ทุ่มแล้วก็เปิดร้านนี่กี่โมงคะ
จ้ะ เปิดก็ประมาณ3 โมงเย็นนะคะพี่
อ๋อบ่าย 3ท่านผู้ชมมาซื้อกันได้แล้ว
3 โล 7หมอนโลละ160หนูคิดตังค์ให้พี่เขาลูก
เมื่อกี้พี่บอกเท่าไหร่นะ 3 โล 4
5 ภูเลยลูกทุเรียนลูกเนี้ย
พี่แถมให้ปู
เลือกเลยจ้า
อันนี้สุกไหมคะ 3 โล 4
ท่านผู้ชมนี่นะคะ
ที่สุกพอดี
ลูกไหนเลือกเลยค่ะจะนี่ไข่โลละ100 เดียว100 เดียวจ้ะ น้องกินเนื้อยังไงคะสุกหาม เอาสุกเนาะ
โอ้
เอาสุกพอดีเนาะอันนี้ภูใหญ่หนู5 ภูเลยลูก
อันนี้เคยมาทานกับเจ๊นกหรือยังพี่
สุกพอดี
เคยอยู่ค่ะ
เคยแล้วนะพี่นี่ FC ท่านผู้ชมเจ๊นกนะคะแล้วก็เจ๊แถมให้ด้วยนะ
ค่ะ เจ๊เขาจะมาที่นี่ทุกปีเลย
แพ็คละ100 200
สุดยอดท่านผู้ชม
หมวยคิดตังค์ให้พี่หน่อยลูก3 โล 4
มีแถมให้ด้วยนะพี่
อันนี้ 430นะ
เออ
เจ๊ใจดีมาก
ใจดีมากท่านผู้ชมมีแถมให้ด้วยอะค่ะ
มาแล้วค่ะตลาดดีๆค่ะ
มาเลยตลาดดีๆนะท่านผู้ชม
500เท่าไหร่นะหนู
544 บาท
540 บาทโอนราคาพี่
540
พร้อมเพย์เลยค่ะ
544ลดเหลือ540อีกท่านผู้ชมโอ้
เลือกได้เลยค่ะ200 100
430 บาท อันนี้ชะนีค่ะนี่หมอนค่ะ
หมอนทองจ้ะอันนี้หมอนใช่ไหมหมอนค่ะ
ค่ะ
061ค่ะ473
หนูจัดการ
2550
ไปดูใกล้ๆนะท่านผู้ชม เข้ามาเลือกกันได้นะจ๊ะ มีชะนีนะท่านผู้ชมชะนีราคาโลละ100นะคะนี่ ชะนีนะคะตรงนี้ ก็จะมีชะนีมีหมอนทองระยองนะคะหมอนทองระยองเจ๊นกขายอยู่ที่ราคา160 บาทนะคะต่อโลนะคะ
จ้า430ค่ะ
430ท่านผู้ชมลูกนี้นะคะ
เลือกก่อนนะจ๊ะหมอนทองระยองจ้า
เหลืองเหลือง นี่ชอบคือถ้าชอบเนื้อแบบไหนนี่เจนกเลือกให้เลยท่านผู้ชมนี่นะ
เนื้อไหนเลือกก่อนนะจ๊ะ 400
ออกแข็งหน่อยนะ
ให้แบงค์100 มาทอน
ไม่เละอะจ้ะไม่แข็งไม่เละนะ
อย่างนั้น ทอนเยอะแยะทอนเยอะเลยไหมคะ
ประมาณกิโลได้พี่ อะไรนะ
วันละหลายตันนะท่านผู้ชมเนี่ย โอ้ เจโนกำลังเลือกให้นะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ นี่การเคาะนะการเคาะของเจนกนะคะนี่
แข็งเยอะไหม คอแข็งเยอะปะ
โอ้
เดี๋ยวนะถึงมือนิดนึงนะ
ท่านผู้ชมนู่นเปลือกที่ขายต่อวันนะคะนู่น 3-4 เข่งเลยนะคะเนี่ย
โลละ100เดียวนะคะจะมีไข่แกะฉีกง่ายๆให้นะลูกนะโลละ100เดียวจ้ะ
ต้องการกี่โลก็บอกถามบอกเจได้นะคะเนี่ยเจหาให้นะคะ
กรีดไปหรือว่าแกะไปคะ
เลือกลูกเลยค่ะเนื้อเหลืองหวานมันโลละ100เดียวจ้ะ ไหนโฟมมาหนู ตรงไหนเลือกได้นะคะ
หมวยโล7คิดตังค์ให้พี่หน่อยนะลูก
ขายวันนึงกี่โลนะคะเจนก
มันแล้วแต่บางวันนะพี่บาง
จ้ะ
ตันกว่าๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เป็นตันท่านผู้ชม
เท่าไหร่นะพี่นก โล7ขีด
เนื้อดีหวานมันจ้า
เจนกไม่มีวันหยุดใช่ไหมคะ
ไม่หยุด
ทุกวันท่านผู้ชมนะคะมาอุดหนุนกันได้นะคะ
272 บาท
270ลูกนี้
200มี100มีจ้ะทางไหนเลือกได้เลยจ้ะ
เรียบร้อยจ้ะ มาแล้วเหรอกลับมาแล้วเหรอ270หมวยทอนตังค์ให้พี่หน่อยลูกไป730
อยากได้นิ่มๆอ่ะพี่
อันนี้มันเป็นสุกกำหามสุกพอดีอ่ะไม่นิ่มมาก
เอานิ่มๆอ่ะพี่
ประมาณกิโลอ่ะ
3 โล 100จ้า
เนี่ย นั่นแหละชอบป่ะ นั่นแหละลูกนั้นเล็กไปเหรอ
เพิ่ม
นั่นแหละลูกนั้นแหละสุกหน่อย ต้องตั้งอะไร
อันนี้ก็ได้พี่นก
เลือกได้นะท่านผู้ชมมาลูกไหนนะคะ
แล้วมาขายผักป่ะหรือว่าไง เอาน้ำใส่ ขีดไปไหมหรือว่าไง
ขีดไปเลยพี่
ขีดอย่างเดียว แกะเลย
แกะเลย
2 โล 7แล้วมาขายผักกับเขาป่ะ
ยังไม่รู้เลยแต่โทรไปหาพี่เขาแล้วพี่เขาบอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้มาแล้วกันเนี่ย
432 บาท
แล้วใจไม่อยากทำไงหรือว่าไง
มันก็อยากถามอยู่
ก็ทำสิทำกับเขาแหละเขาจะได้มีคนช่วย วันอาทิตย์คนพม่ามาเยอะนะ
จ้าพี่
เจ๊นกคะมีบริการส่งนี่คือแค่วังน้อยอุทัยอยุธยาเหรอคะ
ค่ะ ค่ะพี่ถ้าเป็นเนื้อ
บริเวณ
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ได้ส่งทั่วประเทศ
ถ้าเป็นลูกก็มีส่งต่างจังหวัดค่ะเป็นเนื้อมันยังดูแลยากอยู่อะค่ะพี่ถ้าเราส่ง
อ๋อ จ้ะ ถ้าต่างจังหวัดจะเป็นลูกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อก็เบอร์เดียวเลยนะคะเจ๊
จ้า
099นะท่านผู้ชม183นะคะนี่เบอร์ที่เราไว้ให้ตั้งแต่แรกนะคะ ส่งทั่วประเทศนะคะ นี่ท่านผู้ชมไปแล้วนะคะ เพจร้านเจนกนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมสั่งได้นะเจนกทุเรียนเกรดพรีเมียมตลาดดีดีแลนด์
ใช่ค่ะขอบคุณมากเลย
โอเคค่ะแต่เดี๋ยวหนูขึ้นเพจไว้ให้เขาคนติดตาม
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมาร้านเจนกนะท่านผู้ชมทุเรียนหมอนทองระยองนะคะปีกส่งเลยนะก็สามารถมาได้นะคะที่ตลาดนัดดีๆนะคะ จังอำเภออุทัยนะท่านผู้ชมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะนี่เจนกบริการดีมากนะท่านผู้ชมแล้วก็ปอกไวมากนะคะเลือกเนื้อให้อย่างดีนะท่านผู้ชมนะคะมาไม่ผิดหวังนะคะ ก็เจ๊ก็จะขายทุกวันนะท่านผู้ชมไม่มีวันหยุดนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากสั่งก็เข้าไป ที่เพจได้นะท่านผู้ชมหรือไม่ก็เบอร์นะคะ099นะคะ1838064นะคะเจนกนะคะค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ